ข้อความจากเขาถึงคุณ วันนี้เขามีอะไรฝากมาบอกถึงคุณบ้างอ่าวันนี้นะคะเราจะลองไปเปิดพลังงานของเขาคนนั้นกันนะคะ คนที่คุณอยากจะถามถึงในวันนี้เนาะ อันนี้เป็นคลิปแบบ Random นะคะ การที่คุณผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ อาจจะเป็นการดึงดูดจากคลิป การดึงดูดจากไพ่ก็ได้นะ ใครอยากเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ ทักแม่หมอมาได้เลยจ้า อ่ะ มาแม่หมอขอสามใบนะคะ วันนี้เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้างคะ โอเคนะอ่ะ สำหรับชาว Random นี้นะคะ เอ่อแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาอะ คิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณอยู่ในจิตใจนั้น แล้วก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ มันเป็นไปแบบนี้เรื่อยๆ คือเหมือนกับว่าอยากจะทำให้ดีที่สุดเออ อยากทำให้ดีที่สุดนะคะ อยากทำยังไงก็ได้เพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ยังคงมั่นคง แล้วก็เหมือนกับว่ายังคงอยู่ด้วยกันแบบนี้นะไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาหรือเกิดอะไรก็ตามแต่นะ เขาก็ยังอยากที่จะประคับประคอง อยากที่จะให้คุณและเขาเนี่ยนะคะ ยังคงติดต่อสื่อสาร ยังคงพูดคุยกันอยู่แบบนี้ก็ตามแต่นะคะเอ่อแม่หมอถ้าเกิดว่าในกรณีของคนที่ ความสัมพันธ์ห่างๆกันไปแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขายังไม่อยากจบเออ ยังไม่อยากจบ ยังคิดถึงคุณอยู่ ยังยังอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์เนี่ยอยากกลับมาเอ่อขอโอกาสจากคุณนะคะ ขอเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อะไรแบบนี้เนาะในกรณีของคนที่แบบว่าความสัมพันธ์ห่างๆจบกันไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะเนี่ยแหละค่ะก็คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณก็คือแบบว่าเออขอโอกาสได้ไหมถ้าเป็นไปได้ยังไม่อยากจบเลยอยากมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับเธออะไรประมาณแบบนี้ยังคงคิดถึงเธออยู่นะอะไรประมาณนี้นะคะในกรณีของคนที่ความสัมพันธ์ห่างกันแล้วนะอ่าในกรณีของคนที่ความสัมพันธ์ยังคงโอเคอยู่นะคะยังคงอยู่ด้วยกันอ่าในบางคนอาจมีการอยู่ไกลกันอะไรแบบนี้เราก็มีความคิดทงคิดถึงการกลัวกลัวในเรื่องของระยะทางว่าเออการไกลกันอะไรแบบนี้น่าจะทำให้ความสัมพันธ์จบกันขาดกันเขาก็อยากจะบอกกับคุณว่าเออขอให้ความสัมพันธ์เรายังคงเป็นแบบนี้ต่อไปนะเอออย่าอย่าอย่าให้ความสัมพันธ์ของเรามันต้องจบลงอยากให้ฉันและเธอยังคงติดต่อยังคงคบกันแบบนี้มีความคิดถึงเธอนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความคิดถึงเธอนะมีความรู้สึกดีๆอยู่ในใจให้เธอนะยังไงก็ตามแต่ขอให้ความรักความสัมพันธ์ของเรายังคงมั่นคงอยู่แบบนี้นะนะคะอันนี้อันนี้ในกรณีที่แบบบางคนอาจอยู่ไกลกันในบางในในกรณีคนที่อยู่ด้วยกันก็เช่นกันเขาก็จะบอกว่าเขาก็จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะคะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะยังคงเป็นแบบนี้กันต่อไปเรื่อยๆและมั่นคงอยู่แบบนี้แล้วเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้ให้แก่คุณนะคะยังไม่เสื่อมคลายเลยยังคงมีความรู้สึกดีๆต่อคุณอยู่ยังคงรักนะคะแล้วก็คิดถึงนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเลยนะอ่าแล้วเนี่ยแหละค่ะก็คือข้อความจากเขาถึงคุณนะคะสิ่งที่เขาอยากจะฝากมาบอกกับคุณในวันนี้นั่นเองค่ะ